คือคุณสุรชาติกับคุณการุณ ใช่ไหมคะโหสกุลคุณการุณโหสกุลลำพังแค่สองท่านนี้ถ้าหากว่าลำพังสองท่านที่จะต้องเซ็นอนุมัติเนี่ยจะเป็นคอขวดของระบบในการจ่ายของออกหรือเปล่าคะ
เรื่องของเรื่องของขั้นตอนการอนุมัตินี่ผมเรียนได้เลยครับว่าไม่ใช่ว่าว่าไม่ได้ของผลแน่นอนนะครับเพราะว่าเพราะว่าตอนนี้เคสที่เราอนุมัติออกไปแล้วเนี่ยเราอนุมัติทุกเคสอยู่แล้วนะครับเกือบทุกเคสอยู่แล้วนะครับเราเข้าใจว่าพี่น้องประชาชนเราพยายามที่จะทำขั้นตอนให้มันน้อยที่สุด
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมขอเรียนอย่างนี้นะครับว่าขั้นตอนในการการมาขอการมาขอถุงยังชีพเนี่ยไม่ได้มีขั้นตอนที่ยุ่งยากเลยนะครับเพียงแต่ว่าท่านมากรอกใบนะครับแล้วก็มีแหล่งที่มาที่ไปชัดเจนนะครับมีหน่วยงานที่จะที่จะนำไปแจกได้ชัดเจนเนี่ยนะครับเราเราก็เราก็อนุมัติอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยตอนนี้เนี่ยเรื่องที่อนุมัติไปแล้วเนี่ยนะครับเเยอะมากนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เพียงแต่รอ
ค่ะ ค่ะ
ที่จะผลิตถุงยางชีพให้เพียงพอเท่านั้นเองครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วการที่จะต้องอนุมัติโดยคุณสุรชาติและคุณการุณโหสกุลเพียงสองท่านก็ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่อุปสรรคเพราะว่าอนุมัติเร็วอยู่แล้ว
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ปัญหาครับไม่ใช่ปัญหาเลยครับครับ
ค่ะ แต่จำเป็นต้องผ่านสองท่านนี้อนุมัติก่อนใช่ไหมคะเพื่อการเพื่อความรอบคอบ
ใช่ถูกต้องครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีจะมีไม่ใช่ไม่ไม่ใช่สองท่านนะครับจริงๆแล้วก็จะมีจะมีหลายท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของกระทรวงพัฒนาสังคมเองนะครับก็มีการตั้งโต๊ะรับเรื่องร้องรับรับเรื่องร้องเรียนรับเรื่อง ร้องขอถุงยางชีพอยู่แล้วด้วยนะครับก็จะมีหลายๆหน่วยงานครับช่วยกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ ก็จะลงมาที่ศูนย์ข้างล่างนะครับเรื่องก็จะถูกส่งลงมาที่ศูนย์ข้างล่างแล้วก็ผมก็จะมีคนเซ็นอนุมัติครับ
ค่ะ
ท่านประธานครับ
กว่าสองนาทีแล้วนะครับท่านสุรชาติครับท่านขอใช้สิทธิ์ไม่ไม่ไม่ให้ท่านละครับเพราะข้อเท็จจริงก็ต่างคนต่างชี้แจงกันไปก็จบแล้วนะเชิญท่านสุรชาติเทียนทอง เดี๋ยวให้ท่าน ท่านสุรชาติก่อนนะเดี๋ยวท่านรัฐมนตรีคือขอความกรุณาเวลาใช้สิทธิพาดพิงนะครับท่านก็อธิบายข้อเท็จจริงของท่านไปเดี๋ยวก็บอกโกหกเดี๋ยวท่านก็ต้องใช้สิทธิ์อีกนะฮะ เชิญ ท่านสุรชาติเทียนทองที่เขากล่าวหาท่านเอาเฉพาะประเด็นที่เขากล่าวหาแล้วก็ท่านเสียหายท่านก็อธิบายนะครับ
ครับท่านประธานสภาที่เคารพครับผมสุรชาติเทียนทองนะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยครับท่านประธานครับ ท่าน ที่ได้อภิปรายไปครับขออนุญาตที่กล่าวนามนะครับท่านศิริโชคโสภานะครับได้เปิดคลิปครับนะครับบอกว่าเอาเข้าสัมภาษณ์ของผมนะครับมา เปิดคลิปมานะครับแล้วก็บอกว่าผมเองนั้นนะครับได้เข้าไป ยุ่งเกี่ยวกับที่สวพนะครับก็ขอเรียนตามข้อเท็จจริงครับท่านประธานที่เคารพครับ ว่าผมเองนั้นนะครับได้เข้าไปช่วยงานที่สวพจริงครับตั้งแต่วันที่แปดตุลาคมนะครับวันแรกที่ตั้งสวพครับเข้าไปในฐานะอะไรครับท่านประธาน ในฐานะสสพื้นที่ครับสสพื้นที่ของผมพื้นที่ของผมคือดอนเมืองหลักสี่จะไม่ให้ผมเข้าไปได้ไงครับท่านประธานในเมื่อพี่น้องประชาชนเขตหลักสี่เขตดอนเมืองเนี่ยที่เขาไม่ใช่สสซะด้วยซ้ำเนี่ยเขาไปช่วยวันหนึ่งเป็นพันๆคนนะพี่ท่านประธานครับ ผมเป็นฐานะสสเนี่ยจะไม่เข้าไปได้ไงครับ นะครับมันเป็นจิตสำนึกของของความเป็นสสครับท่านประธานนะครับแล้วที่มาตราสองหกห้า สองหกหกที่กล่าวอ้างกันครับบอกว่าเข้าไปแทรกแซงนะครับการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐเพื่อผลประโยชน์ของตนเองนะครับหรือพรรคการเมืองนะครับ เพื่อใครครับผมไม่ได้ทำเพื่อใครครับท่านประธานครับทำเพื่อพี่น้องประชาชนเท่านั้นเองครับผมไม่ทราบหรอกครับท่านประธานเอาสั้นๆนะครับ ผมไม่ทราบหรอกครับว่าท่านจะส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความจะถูกหรือผิดครับแต่ถ้าย้อนกลับไปได้ครับท่านประธานอีกสิบครั้งร้อยครั้งผมก็ตัดสินใจที่จะทำ เพื่อพี่น้องประชาชนขอกราบขอบพระคุณท่านศิริโชคนะครับที่นำคลิปมายืนยันครับแล้วก็เป็นข้อยืนยันให้ผมกับพี่น้องประชาชนด้วยว่าผมนั้นทำเพื่อพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงครับท่านประธานครับนะครับผมขอสรุปสุดท้ายอย่างนี้ครับแล้วที่ท่านกล่าวอ้างบอกว่ามีการแจกถุงยังชีพให้กับพวกพ้องของตนเองเท่านั้นครับผมขอกราบเรียนครับไม่เป็นความจริงครับ วันหนึ่งครับที่ผมช่วยงานที่สปภครับท่านประธาน มีโทรศัพท์มาหาผมนะครับ บอกว่า ผมรับโทรศัพท์ขึ้นมาครับ เป็นสสหญิงกรุงเทพมหานครจากพรรคประชาธิปัตย์ครับท่านประธานนะครับโทรมาบอกน้อง
คือท่านสุรชาตินะถึงจะเป็นผู้แทนอย่าไปพาดพิงท่านเลยนะท่านชี้แจงในประเด็นของท่านถูกต้องแล้วนะครับผมว่าครบแล้วนะครับ
ก็นิดเดียวครับท่านประธานครับเพื่อเป็นความเป็นธรรมต่อทุกฝ่ายครับนะครับ ที่ผมพาดพิงถึงท่านนะครับที่ผมยังไม่ได้เอ่ยชื่อด้วยซ้ำนะครับผมไม่ได้จะกล่าวหาท่านกล่าวโทษท่านแต่อย่างใดครับแต่จะกล่าวชื่นชมท่านด้วยซ้ำครับนี่แหละครับ หน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านต้องไม่เกี่ยงพรรคครับท่านต้องไม่เกี่ยงว่าเป็นฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้านสปภไม่ได้ตั้งขึ้นมาเพื่อให้เพื่อให้ใช้ประโยชน์เฉพาะ หน่วยงานหน่วยงานใดหรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งครับท่านเป็นสสฝ่ายค้านท่านก็มีสิทธิ์จะเรียกร้องขอถุงยังชีพได้ครับท่านผมก็ขอกล่าวชื่นชมท่านนะครับแต่ก็รู้สึกผิดหวังครับที่เห็นชื่อท่านในญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับนะครับสุดท้ายนี้ครับท่านประธานครับผมก็ขอกราบเรียนนะครับท่านประธานฝากไปยังท่านสมาชิก ฝ่ายค้านครับบางท่านก็เป็น
ผมว่าอย่าไปฝากเลยนะครับเดี๋ยวฝากมันไปฝากกันมาถึงจะมีปัญหาขึ้นเชิญท่าน
ครับ ครับผม
พอแล้วนะท่านรัฐมนตรีพลังงานที่เรื่องประเด็นโกหก